สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ วันนี้ได้เมนูเด็ดเนาะ เนี่ยหมกไข่ปลาครับ ไข่ปลา ที่ได้ใส่มองดักตะข่ายได้ตอนเช้าเนาะ ก็เลยเอามาหมกตอนเย็นเนาะ นี่ครับ หมกกินแบบบ้านๆง่ายๆแซ่บๆ ฝนตกแล้วครับฝนตกโปรยๆเนาะ ไม่รู้ว่าจะหนักหรือเปล่า ฝนเริ่มตกแล้วเนี่ย โอ้ยจะไหม้แล้ว โอ้ไหม้ จะสุกไหมเนี่ย ไหม้แล้วครับเนี่ย โอ้ทะลุแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่กันเนาะ อาจจะสุกแล้วมั้งเนาะลวกๆก็ยังดี <laughs> กิน หมกไข่ใส่ใบตองเนี่ยเนี่ยทะลุแล้วเนี่ย ทะลุแล้ว เนาะอาจจะ ลองใบตองสองชั้นนั้นเนี่ย สงสัยอาจจะทะลุเนาะ ไปตามครับเดี๋ยวเอาไปกินข้าวเนาะ แม่ก็กินข้าวเสร็จแล้วมั้งน้อง หลานวายุ เขากินข้าวเสร็จแล้วมั้งแต่เราไปใส่มองดักตะข่ายไว้ก็กลับมาก็ มืดแล้ว หกโมงกว่าแล้วเกือบทุ่มแล้วมั้งเนี่ย หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มแล้วครับทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเอาไปกินข้าวครับฝนก็เริ่มตกแล้วเนี่ย ขออนุญาตไปกินข้าวครับแซ่บๆครับ หมกไข่ปลา ตะเพียน แซ่บๆสวัสดีครับสุกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน สุกแล้วเนี่ยสุกลวกๆเลยเนี่ย สุกแบบนิ่มๆลวกๆเลยเนี่ย โอ้โหเกือบจะไหม้มันทะลุ ใบตองมันทะลุก็เลย แกะเร็วเนาะ ลวกๆเนี่ยอร่อยเลยเนี่ย <laughs> แซ่บๆด้วยกันครับไข่ปลา ข้าวไข่ปลา นี่แกงไก่ครับ อันนี้ก็ปลาจ่อมที่เหลือมาตอนเที่ยงเนาะ
ไอ้เหี้ยทำไมอะลูกทำไมใจดีจัง
เรากินตอนเที่ยงไม่หมด ปลาจ่อม ปลาจ่อมเป็นตัวตัวเลย ปลาซิวจ่อมตัวมันใหญ่ เนี่ย ยังไม่เป็นดีครับแค่สามวันเนาะ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน
น้องซีบีเตอร์อูลา เราเจ้าเตอต้องน้องซีบวย เออน้องซี มีหน้าที่เรียน หาบ้านเหรอมองหาบ้านเหรอ
แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ แซ่บๆหมกไข่ปลาแบบลวกๆนี่ครับ ปลาจ่อม นี่แกงไก่ เหลือครึ่งหนึ่งเนาะ แม่กินข้าวเสร็จแล้วกับน้อง อันวายุก็กินแล้วแซ่บๆครับ สวัสดีครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับ ดูโหฝนตกหนักเลย หนักเลยครับหนักเลยฟ้าร้องด้วย แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ตัวฟ้าร้องเนาะ แซ่บๆครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเนี่ยฝนตกหนักเลยวันนี้ เราใส่มองดักตะข่ายไว้ไม่รู้ว่าเป็นไงดอกเนาะ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ